ผลกระทบของงานคอนเสิร์ตระดับโลกที่มีต่อเมือง เราก็เห็นว่าหลังจากโควิดเนี่ยนะครับ การจัดคอนเสิร์ตระดับโลกเนี่ยกลับมาจัดครั้งหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลของหลายๆประเทศบอกว่างานคอนเสิร์ตแล้วก็งานอีเวนท์ทั้งหลายเนี่ย เป็นงานที่มีคนอยากมาแล้วก็จัดยิ่งใหญ่มีคนซื้อตั๋วมากกว่าช่วงก่อนมีโควิดอีก เพราะว่าคาดว่าคงอั้นกันมานะครับกับช่วง 3-4 ปีที่ล็อกดาวน์หรือไม่สามารถจัดงานอีเวนต์ขนาดใหญ่ได้ แล้วก็ของบ้านเรานะครับ เดือนหน้าก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ๆ 2 คอนเสิร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น Ed Sheeran หรือว่า Coldplay นะครับ แต่ถามว่าแล้วการจัดคอนเสิร์ตระดับโลกหรือว่าเมกะคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อเมืองอย่างไรบ้าง ผมก็ไปเจอครับในเว็บไซต์ www.archdaily.com นะครับ เขาพูดถึง หัวข้อบทความว่า Beyond the Stage Urban Impacts of Mega Concerts เขียนโดยคุณอเดเล่ เบลิทราโดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็แปลความตรงตัวครับว่ามันคือผลกระทบของคอนเสิร์ตขนาดใหญ่หรือว่าคอนเสิร์ตระดับโลกที่มีต่อเมือง เราก็จะเห็นภาพครับว่าณเวลานี้นะครับหลังโควิดเนี่ยก็มีทั้ง คอนเสิร์ตระดับเมกะคอนเสิร์ตมี World Tour Global Tour อะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วก็มาที่บ้านเราด้วย มันก่อให้เกิดผลกระทบอย่างไรบ้าง เพราะว่าการที่จะมีคอนเสิร์ตในระดับนี้เนี่ยมันต้องมีการเตรียมการ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ในวันงานในการจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็ย่อมมีผลต่อชีวิตของคนเมืองนะครับ การจัดเตรียมตรงนี้เนี่ย เป็น ผลกระทบที่มีต่อชีวิตของคนเมือง ไม่ว่าจะเป็นในมิติของการที่จะทำให้ฐานเศรษฐกิจนะครับ ระบบต่างๆของเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับนักร้องคนนั้นนะครับ แฟนเพลงผู้เข้าชมเนี่ยมันขับเคลื่อนมากขึ้น เช่น ก่อนหน้าและหลังคอนเสิร์ตเนี่ยยอดขายของที่ระลึก หรือว่ายอดขาย สิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวงดนตรีนั้น หรือว่านักร้องคนนั้นเนี่ยก็เพิ่มขึ้นแน่นอน การขายตั๋วนะครับ ห้องพัก การเดินทางและอื่นๆเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ต้องเพิ่มขึ้น แล้วก็บอกว่ามันน่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของเมือง เพราะว่ามี impact ใหญ่ๆนะครับ มีเรื่องของอีเวนต์ใหญ่ๆที่ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจำเพาะเจาะจงเฉพาะทาง แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับงานคอนเสิร์ต แล้วก็คนที่เป็นวงดนตรีหรือว่านักร้องคนนั้นนะครับ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งก็คือว่ามันก็ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตปกติ ของคนเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างของเราก็เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือวันหยุดเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยรถก็ติดมหากาฬอยู่แล้วนะครับ บอกว่าจะไปเลี่ยงจัดในวันหยุดก็ไม่ได้หมายความว่าวันหยุดแล้วรถจะไม่ติด โดยปกติยังไม่มีงานคอนเสิร์ตรถก็ติดมากอยู่แล้วนะครับ พอมีงานคอนเสิร์ตปุ๊บก็ยิ่งเป็นปัญหาตามมาอีก แต่ว่าอย่างแรกที่ต้องเข้าใจก็คือว่าในผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันออกในหลากหลายแง่มุมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นเมกะคอนเสิร์ตหรือว่าคอนเสิร์ตระดับโลกจริงๆเนี่ยจะมีแฟนเพลงจากประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศอื่นๆที่อยู่ไกลกว่านั้นก็ตามทีนะครับเดินทางมาดูคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยหรือว่าประเทศที่เป็นเจ้าภาพในการจัดคอนเสิร์ตนั้นโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย คนจีนนะครับจะเข้ามาเยอะมากเพราะว่าจีนเนี่ยเขาไม่ค่อยอนุญาตหรือแทบจะไม่อนุญาตเลยให้ นักร้องหรือว่าตัวของวงดนตรีในระดับโลกไปจัดงานในบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นแฟนเพลงชาวจีนเนี่ยจะถูกปิดกั้นยังไงก็ยังมีแฟนเพลงครับแล้วเขาก็จะหาโอกาสบินมา ดูคอนเสิร์ตเนี่ยแถบบ้านเราหรือว่าแถบประเทศเพื่อนบ้านที่มีการจัดคอนเสิร์ตของศิลปินอยู่ในระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวว่าเขาไม่ได้มาแค่ดูแล้วเขากลับไปเขามาเที่ยวก่อนหรือว่าหลังงานนะครับแล้วก็เรื่องของที่พักนะครับเรื่องของอาหารนะครับการจับจ่ายซื้อสินค้าต่างๆแล้วก็เรื่องของการเดินทาง แต่สิ่งที่ต้องแยกก่อนก็คือว่าการจัดคอนเสิร์ตหรืองานอีเวนต์แบบสั้นๆแบบนี้ครับเช่นเป็นคอนเสิร์ตบ้างนะครับเป็นการจัดแสดงอะไรต่างๆบ้างอันนี้เป็นอีเวนต์ระยะสั้น แต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับไออีเวนต์ระดับโลกที่เป็นงานใหญ่อย่างเช่นกีฬาโอลิมปิก ฟุตบอลโลกหรือว่างาน World Expo พวกนี้จัดเป็นเดือนหรือหลายเดือนนะครับอย่างเช่น ฟุตบอลโลก World Cup กีฬาโอลิมปิกเนี่ยก็เดือนกว่าๆนะครับหรือว่างาน Expo จัด6เดือนเพราะฉะนั้น ประเทศที่เขาเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกกีฬาโอลิมปิกหรือว่างาน World Expo เนี่ยมันมีองค์ประกอบที่ต้องสร้างใหม่หรือปรับปรุงเพื่อรองรับ ทั้งกิจกรรมชั่วคราวและกิจกรรมถาวรของ มหกรรมกีฬาหรือว่างาน Expo นั้นนะครับเช่นมีอาคารถาวรสำหรับเป็นศูนย์แสดงของประเทศต่างๆมีพื้นที่ถาวรในการจัดแสดงซึ่งต้องคิดว่า ไอ้ที่สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากจบงานแล้วเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับจะใช้เป็นอะไรทิ้งไว้เฉยๆคงไม่ได้ก็เหมือนกับประเทศกรีซที่ประเทศมีปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างหนักหลังจากการจัดกีฬาโอลิมปิกนะครับเพราะว่า พอเขาจัดเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้คิดเผื่อไว้ว่าสนามกีฬาแล้วก็ พื้นที่ต่างๆที่ใช้สำหรับงานกีฬาโอลิมปิกเนี่ยจะถูกใช้เป็นอะไรต่อโดยเฉพาะยิ่งสนามกีฬาประเภทที่คนกรีซหรือคนพื้นถิ่นเขาไม่เล่นนะครับอย่างเช่นที่เราเห็นภาพเนาะสนามเบสบอลเนี่ยคนกรีซเขาไม่เล่นก็ถูกทิ้งอยู่ในสภาพที่เละเทะนะครับหรือว่าสนามกระโดดน้ำนะครับคือไม่ใช่ว่ายน้ำมันไม่มีคนมาเล่นกระโดดน้ำหลังจากนั้นแล้วก็ไม่ได้รับการออกแบบอย่างดีหรือแม้กระทั่ง หมู่บ้านส่วนที่เป็นหมู่บ้านของนักกีฬาบางส่วนก็ถูกทิ้งให้เละเทะนะครับเพราะฉะนั้น ตัวมหกรรมกีฬาหรือการจัดงานในช่วงระยะยาวเนี่ยมันมีการที่จะต้องสร้างอาคารถาวรสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับอย่างถาวรแล้วก็ถูกใช้งานต่อไปหลังจากนั้นอย่างเช่นที่ท่านเคยนั่งรถไฟความเร็วสูงของประเทศญี่ปุ่นหรือที่เราเรียกว่าชินคันเซ็นเนี่ยถูกสร้างเพื่อจะรองรับกีฬาโอลิมปิก 1964 แล้วก็มีองค์ประกอบมากมายที่ถูกสร้างแล้วก็ถูกใช้มาจนถึงทุกวันนี้สำหรับมหกรรมกีฬาต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เขาถูกวางแผนเป็นช่วงระยะยาวแล้วก็ถูกวางแผนเป็นเวลานานครับเพราะว่าเตรียมการอย่างคุณขอเป็นเจ้าภาพครั้งหนึ่งเนี่ยเรียกว่า4 ปีถึง 8 ปีคุณรู้ตัวก่อนล่วงหน้าเพราะฉะนั้นมีการเตรียมการครับอย่างเช่นฟุตบอลโลกที่ตัวของประเทศเยอรมันเมื่อปี 2006 เนี่ยเขาวางแผนระบบจราจรเพื่อรองรับเนี่ยศึกษาพฤติกรรมของแฟนบอลแต่ละชาตินะครับเก็บข้อมูลเป็นปีรู้เลยว่าแฟนบอลแต่ละชาติเนี่ยจะมีรูปแบบการเดินทางแบบไหนแฟนบอลประเทศนี้เดินทางมาด้วยรถบัสแฟนบอลประเภทนี้เดินทางมาด้วย รถไฟแฟนบอลประเทศนี้เดินทางมาด้วยรถยนต์ส่วนตัวแฟนบอลบางประเทศมีพฤติกรรมว่าเสร็จแล้วต้องกินเหล้าเมายาหรือว่าแฟนบอลบางประเทศเสร็จแล้วต้องตีกับแฟนบอลประเทศอื่นใครเป็น คู่ศัตรูนะครับอย่างเช่นประเทศอังกฤษกับตัวประเทศฮอลแลนด์เนี่ยเจอหน้ากันไม่ได้ครับต้องชกต่อยกันและไปเจอกันจริงๆครับในรอบผมจำไม่ได้น่าจะเป็นรอบ8ทีมและเป็นปัญหาที่ต้องจัดการการจราจรเตรียมไว้แล้วครับว่าถ้าเกิดทีมที่แฟนบอลตีกัน เข้ามาเจอกันในรอบแบกรอบน็อกเอาท์เนี่ยจะต้องวางแผนยังไงเพราะเขามีเวลาเตรียมตัวเป็นปีครับ แต่ว่าไอ้งานที่เป็นงานระยะสั้นจัดชั่วคราวจัดวันเดียวหรือ2วันอย่างเช่นคอนเสิร์ตเนี่ย มันไม่ได้เตรียมการนานขนาดนั้น มันเป็นการจัดงานแค่2วันแล้วก็ไป bidding งานมาได้เนาะอาจจะก่อนหน้านั้นปีนึงแต่ว่าไม่มีการ สร้างอะไรเพื่อจะรองรับครับก็ใช้ พื้นที่จัดคอนเสิร์ตเดิมจะเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่บ้างเป็น พื้นที่จัดคอนเสิร์ตจำเพาะเจาะจงบ้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรเพื่อรองรับก็ใช้ พื้นที่ในเมืองปกติเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือว่า มันไม่ได้ง่ายครับเพราะว่ามันต้องมา plug in กับพื้นที่เมืองแล้วก็ไม่ได้มีพื้นที่จำเพาะเจาะจง ไม่ว่าจะเป็น ระบบคมนาคมขนส่งนะมันก็ใช้ปะปนกับเมืองแล้วแน่นอนว่าแค่วันเดียวเนี่ยที่บอกว่าจัดคอนเสิร์ตเย็นวันเสาร์อาทิตย์อาจจะ1รอบ2รอบก็ตามทีเนี่ย แต่เตรียมการล่วงหน้าการขายตั๋วเป็นยังไงล่ะเราบอกขายตั๋วออนไลน์ก็ตามทีหรือว่าการจะเข้าไปรับตั๋วการที่จะเตรียมตัวก่อนล่วงหน้าก่อนที่จะมีงาน จะมีสปอนเซอร์อยู่รอบงานเนี่ยมันจะเริ่มเมื่อไหร่การเอาของเข้าเนอะถ้าเป็นตัวคอนเสิร์ตระดับโลกแสงสีเสียงก็ระดับโลกตามไปด้วย นะครับของเข้าออกจะเป็นยังไงคนเข้ามาแล้วจอดรถยังไงเดินทางเข้ามายังไงเลิกงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเข้าไป plug in กับเมืองเสมอนะครับ แน่นอนว่าในข้อดีมันก็มีนะครับโดยเฉพาะยิ่งข้อดีต่อเรื่องของ โรงแรมและที่พัก ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเต็มรูปแบบ Airbnb นะครับ โรงแรมขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยเราเรียกว่าคนหาเต็มไปหมดนะครับการจัดคอนเสิร์ตแต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงคอนเสิร์ตเนี่ยโรงแรมเต็มครับในเมืองเมืองนั้น แล้วก็ เรื่องของ service ต่างๆที่รองรับคนมาดูคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารเรื่องของพื้นที่ท่องเที่ยวบริเวณใกล้เคียงหรือว่าในเมืองนั้นเนี่ยโดยปกติครับเขาวางแผนระบบตลาดวางแผนโฆษณาวางแผนยุทธศาสตร์การขาย เอานักร้องหรือว่าเอาตัวของศิลปินที่จะมาออกงานเนี่ย มาเป็นจุดขายครับเช่น มีแบบ ตกแต่งร้านเป็นเรื่องของรองรับตัวของศิลปินคนนี้เพื่อดึงแฟนเข้ามามีแบบ อีเวนต์ต่างๆที่แบบเปิดเพลงของคนคนนี้หรืออะไรต่างๆที่เป็นอีเวนท์ที่ทำให้ยอดขายของร้านค้าสถานที่ท่องเที่ยวผับบาร์อะไรต่างๆเนี่ยมีจุดขายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น มันก็ได้ อรรถประโยชน์ในเรื่องของเศรษฐกิจตรงนี้แล้วก็การขายของที่ระลึกครับทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะครับของที่ระลึกต่างๆและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ คนที่มาจัดคอนเสิร์ตนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เป็นปัญหาสำคัญก็คือมันเกิดการกระจุกตัวของการใช้โครงสร้างพื้นฐาน ทั้งคมนาคมขนส่งไฟฟ้าประปาและอื่นๆในพื้นที่จัดคอนเสิร์ตในช่วงเวลาสั้นๆนึกออกไหมครับว่าเวลา เราจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยแน่นอนเราอยากให้ demand มันนิ่งที่สุดเนาะเช่นรถไฟฟ้าวิ่งด้วยความถี่เท่านี้ก็อยากให้ความถี่มันเท่าเดิมตลอดไปนะอย่างมากก็เปลี่ยนในช่วง peak เช้า peak เย็นเท่านั้นแต่การจัดคอนเสิร์ตเนี่ยมันจะมี peak ใหญ่ๆขึ้นมาในช่วงหนึ่งแล้วหยุดไปในช่วงเวลาที่มีคอนเสิร์ตแล้วกลับมา peak อีกครั้งหนึ่งในช่วงที่เลิกคอนเสิร์ตแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็นประเด็นสำคัญว่า มันจะเกิดรถติดแน่นอนครับโดยรอบนะครับ มีคนเดินออกจากสนามเป็นจำนวนมากแล้วก็เดินเข้าเป็นจำนวนมากเนาะในระบบขนส่งมวลชนก็แออัดแล้วก็แน่นอนครับมีคนไม่ดีนะมาล้วงกระเป๋ามาขายตั๋วผีมาจี้ปล้นชิงทรัพย์และอื่นๆนะครับ ก็ต้องจัดการเรื่องของการรักษาความปลอดภัยทั้งการรักษาความปลอดภัยจากภัยจากมนุษย์การเตรียมการในการรักษาความปลอดภัยจากเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นเกิดไฟไหม้ขึ้นมาเกิดเหตุปัญหาต่างๆที่จะต้องอพยพคนขนาดใหญ่ก็ต้องเตรียมตัวรองรับในช่วงเวลาอันสั้นด้วยนะเพราะว่าไม่มีการก่อสร้างอะไรที่จะรองรับ พฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมือนกับ การจัดฟุตบอลโลกหรือว่างานเอ็กซ์โปที่แบบต้องจัดเตรียมอะไรหลายๆอย่างเตรียมเวลาเป็นเวลานานนะครับ องค์ประกอบแบบนี้นะครับที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วอย่างบ้านเราเนี่ยนะครับมันมีปัญหาอยู่เสมอ อย่างเช่นเราจะได้ยินเสมอครับว่าวันนี้ที่จอดรถเต็มแล้ว มีการจัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่นะเตรียมตัวรถติดหลีกเลี่ยงการเดินทางนะและที่ผมอึดอัดที่สุดแล้วโมโหทุกครั้งที่ได้ยินคือ มีงานคอนเสิร์ตหรือมีงานแสดงสินค้าขนาดใหญ่ ที่ Impact ที่ สนามราชมังก็ตามนะบอกว่าให้เดินทางมาด้วยขนส่งสาธารณะรถติดมาก คำถามคือเดินทางด้วยขนส่งนะไปยังไงครับ ไปยังไง มีรถไฟฟ้าไหมตอนนี้อาจจะมีรถไฟฟ้าเปิดแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี้ยมีไหมแล้วมีแล้วพอไหม แล้วตอนขากลับอะครับทำยังไง ตอนขากลับเราก็เคยเจอนะครับผมว่าคนที่เคยไปดูคอนเสิร์ตไปดู งานแสดงอะไรต่างๆใหญ่ๆเนี่ยจะเจอปัญหาว่าขาออกอ่ะไม่มีรถครับรถแท็กซี่ขูดรีดวินมอเตอร์ไซค์ขูดรีดในตอนนั้นอ่ะเพราะว่า คนจัดการการจราจรทิ้งปัญหาครับบอกว่าเดินทางมาด้วยขนส่งสาธารณะแน่นอนขามามันเดินทางมาได้เพราะว่าต้นทางของทุกคนอยู่ทั่วเมืองอ่ะเนาะอยู่จากบ้านเขาเองอ่ะเขาก็เรียกระบบเรียกแท็กซี่เรียกอะไรต่างๆมาพอไหวแต่ตอนเลิกครับต้นทางมันอยู่ที่เดียวกันคือที่จัดคอนเสิร์ตอ่ะ แล้วมันไม่มีพออ่ะ แล้วก็ทุกคนก็ต้องรอเป็นเวลานานเนาะอย่างเช่น ที่ผ่านมานะครับปีใหม่จุดพลุนะ คนที่ไปงานในศูนย์การค้าไอคอนสยามเนี่ย เห็นในคลิปว่าต้องรอถึงตี 3อ่ะกว่าจะออกได้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยที่จะต้องจัดการว่าเราจะจัดการระบบยังไงซึ่งระบบเราพื้นฐานก็ไม่เอื้ออำนวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องคิดก็คือว่าแน่นอนมันเกิดผลดีทางเศรษฐกิจแต่การจัดการของเมืองอันเนี้ยพูดในการจัดการปกตินะครับเรายังไม่เคยเจอ ปัญหาขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่นเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต้องอพยพคนสมมุติว่ามีคนโทรขู่ว่าจะวางระเบิดเนี่ยแล้วอยู่ๆต้องอพยพคนจำนวนมากเนี่ย ก็แค่คนออกปกติเลิกงานปกติบางคนก็ยังไม่อยากออกบางคนยืนคุยกับเพื่อนนะใครอยากออกก็รีบออกไปก่อนมีคนแบบหนีออกไปก่อนบ้างไม่อยู่จนจบบ้างนะครับยังมีปัญหาเลยถ้าเกิดแบบต้องอพยพขนาดใหญ่จริงๆเนี่ยเราพร้อมกับตรงนั้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการจัดการคอนเสิร์ตการจัดการอีเวนต์ชั่วคราวแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับแล้วผมเห็นทุกครั้งว่าการจัดของบ้านเราเนี่ยมองไปด้วยความ เป็นห่วงว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเนี่ยเรียกว่าเหยียบกันตายหรืออพยพไม่ทันแน่นอน เป็นเรื่องที่ต้องคิดครับแม้แต่ Arch Daily ยังเตือนเอาไว้ว่าการจัดอีเวนต์แบบประเภทเมกะคอนเสิร์ตเนี่ยมันไม่เหมือนกับ World Cup ไม่เหมือนกับฟุตบอลโลกไม่เหมือนกับกีฬาโอลิมปิกหรืองาน Expo แล้วการจัดเตรียมตรงนี้ต้องพร้อมจริงๆในการจัดงานไม่ใช่คิดว่าฉันมีพื้นที่จัดได้เนาะสนามฉันใหญ่พอ หรือพื้นที่จัดฉันใหญ่พอจะรองรับคนเท่านี้แต่ระบบต่างๆของเมืองไม่ตอบสนองเลย แล้วถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะเกิดปัญหาแน่นอน วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับผลกระทบของเมกะคอนเสิร์ตที่มีต่อเมือง แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ